วันอัน อาทิตย์ เดือนกรกฎาคมมื้อนี้วันที่เท่าใด สิบสี่อืมวันอาทิตย์
Ja, men det var väl så du
เบิ่งพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆดอกแน่นๆ อันนี้ เห็ดน้ำหมาก
Precis så Robert som har jobbat,
เห็ดอัน
misstänker jag. Att
เห็ดน้ำหมาก เห็ดนาแลแล้วก็
eller
อัน
sägs så här, men att det var då
เห็ด อันข้าวจี่พี่น้องข้างล่าง อืม
och monterat.
ก็สิมีเห็ดเผิ้งอ ยู่นำแล้วมันปนกันมันเต็มมันสิเฮ็ดเห็ดบาด
Eller
มีแต่ดอกงามๆพี่น้องเอ้ยกำลังเกิดสวีเดนตอนใต้ไหม
Med att du
สิเฮ็ดไปอันไทย
igång längre, de har en annan
สดบ่เอาค่ะมันหนอน
de har,
อาจสิบ่มีหนอนแบบคืนหนึ่งก็โอเคอยู่อันนี้ไว้สิเอาสดประมาณจักโลหนึ่งซุมนั้นก็สิลวก
tar lång för
ใส่อันลังโฟมไปพี่น้องอือ
men det som säger
สิเฮ็ดเห็ดบาดพี่น้องตอนซ้อนเนาะนะ
polis som har varit utsatt
ดอกงามนะอดปดปิดปิดนะ
som projekt som är tre miljoner.
อืมนะอดปดอิดปิดหน่อยๆนี่
Måste ju ha minst det dubbla.
เฮ้ย งามคัก
Och har inte det så har